มีคำถามจากลูกค้าแล้วก็หลาย ๆ ท่านที่ สนใจและยัง ไม่เคยใช้เกี่ยวกับระบบ Gas Detector นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ เราต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับระบบ Gas Detector นะครับ อย่างแรกเราจะเลือกใช้งานยังไงให้ ถูกต้อง แล้วก็การใช้งานได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ Gas Detector อย่างแรกเลยสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ 1 คือ บริเวณที่เรา process การทำงานของเรานะครับ มีแก๊สชนิดอะไรนะครับ แก๊สแบ่งประเภทหลักๆเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มของแก๊สติดไฟนะครับ combustible gas นะครับ 2 toxic gas แก๊สที่เป็นพิษนะครับทำ ปฏิกิริยากับร่างกายนะครับทำให้ร่างกาย ได้รับแก๊สเยอะแล้วจะมี อาการอ่อนเพลียจนไปถึงขั้นเสียชีวิตได้ และอีกหนึ่งแก๊สก็คือออกซิเจน ออกซิเจนสำคัญยังไงครับ ร่างกายมนุษย์ของเราขาดออกซิเจนไม่ได้นะครับจำเป็นขนาดนั้น นะครับ <coughs> คราวนี้เราจะมีการเลือกยังไงให้เหมาะสมกับ process ในการทำงานของเรานะครับ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าแก๊สของเราคือกลุ่มแก๊สอะไรนะครับ เป็นแก๊สชนิดอะไร ปริมาณ range ในการตรวจจับแก๊สคือ range อะไรนะครับ ยกตัวอย่าง combustible gas ก็จะประกอบไปด้วยแก๊ส เปอร์เซ็นต์ LEL นะครับ lower explosion limit อันนี้ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ดีว่า explosion limit สำคัญยังไงนะครับ explosion limit คือเป็น limit ของการติดไฟของแก๊สชนิด combustible gas range อยู่ที่0ถึง 100% LEL ถ้ามีการตรวจจับแก๊สในถึงระดับที่ 100%นั้นหมายความว่า แก๊สสามารถติดไฟได้ และอาจจะมีส่งผลในการจุดระเบิดนะครับทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงนะครับ ในส่วนของ ppm ppm ย่อมาจากว่า parts per million นะครับ ก็คืออัตราส่วน 1 ในล้านส่วน ปริมาณของแก๊สแต่ละชนิดจะมีความเข้มข้นของแก๊สไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับ ชนิดของแก๊สนะครับ